กลับบ้านยังไงเนาะวันนี้เออตะข่างหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วเว้ยเอเวอร์ด์เทลวีฮาวเตเกตโฮมเราต้องกลับหาทางกลับบ้านแล้วครับตะข่างหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วครับ tăng ánh sáng về nhà rồi ờ như thế ทางบักบับ้านครับโอ้เขาปิดไม่ให้เข้า เราหาทางกลับบ้านครับเ,ออเราจะรอว่าเขาจะให้เราเข้าไหม เราไล่สดจากประเทศอังกฤษนะครับเอ่อไล่สดจากประเทศอังกฤษเราจะมาดูว่า ทุกคนทุกคนชอบไหมเออเราเราไวสดจัดอ๋อต้าว่า เราเราจะไม่ได้สสดให้เด็กเอา้เอาเราจะไม่ได้สสดให้เด็กโชว์นะครับเ,เราจะเอาแค่คนโต สวัสดีครับคุณคุณพิชัย <c oughs> ตอนนี้เราไล่ไล่ส่วนมาจากประเทศอัวันตนะครับ ไลส่สดมาให้ดูนะครับลไล่สดไปให้ดูเราจะไลส่สดแเกิังเกิเออเราไลาส่สดมาจากประเทศกิษนะครับเราจะให้ดูว่าเขาเป็นยังไงตรงนี้เป็น เราจะไม่ให้เด็กไม่เห็นเด็กเราจะไม่เห็นเด็กหนอไอหนอโชว์อยู่ไอหนอโชว์อยู่เราจะแค่โชว์คนโตนะครับมันเป็นหลายส่อเราจะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โชว์คนคนใหญ่นะครับ น,นะครับอา้าวเปิดแล้วอา้าวเรามานั่งเขานั่งแล้วนะครับเขานั่งแล้วตอนนี้เรามานั่งในรถไฟแล้วนะครับเราจะพาไปดูพาไปดู คือ <c oughs> เราจะพาไปดูพาไปดูตะข้างคุยข้างทุ่งนะครับเออมันเป็นเป็นรายการข้างทุ่งที่ที่ไม่เคยเอ่อที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไม้ยูแกบ My caps Hello again! I'm delighted that we still have some time together. I hope your minds are filled with amazing memories, exciting thoughts, and wonderful experiences. However, our adventure is not over yet, my dear explorers. So please, stay seated and enjoy these last few moments before you head to your car, checking into our fantastic on-site accommodation or playing a round or two of our extraordinary golf. What if I told you that there was a way to come back again and again and again, whenever the Again and, and again and again. And เป็นอะไรเป็นเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับเรานั่งรถไฟมา Offers a variety of activities that will keep you busy for days. For families with young children who you want an extra special experience, the Sea breeze Land Hotel is the perfect choice. Your little ones will love the music adventure shows and characters that await in one of our fantastic themed hotel rooms. Your little ones will love the music adventure